ไม่กล้าเลยคราวนี้ ทนเสียว ทนปวดไปแล้วกัน ก็เป็นคอมเมนต์ในคลิปของผ่าฟันคุดแล้วเสียชีวิตนะครับ อย่างที่ทราบว่าเป็นการเสียชีวิตจากการวางยาสลบไม่ใช่เหตุผลจากการถอนฟันคุดเนาะ จริงๆคนไข้ไม่ต้องกังวลนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคนไทยเราไม่ได้วางยาสลบกันนะครับ เราแค่ใส่ยาชา
ทนปวดฟันทนเสียวฟันไปก่อนอย่างเงี้ยมันอันตรายไหมถ้าเราไม่ไปหาหมอ
การที่เราเริ่มมีอาการนะครับ อย่างเช่นการเสียวฟัน การปวดฟันเนี่ย ก็แสดงว่าฟันเราเริ่มมีปัญหาแล้ว เสียวไปปวดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียวฟันแล้วเราทนไปเรื่อยๆ มันก็จะไปสู่ปัญหาการปวดฟัน คราวนี้พอปวดฟันเนี่ยงานก็จะยากขึ้น ต่อไปถ้าเกิดว่าเราทนปวดแล้วไม่ไปหาหมอต่อ เรากลัวกลัวมากนะครับ การปวดฟันมันก็จะมีการติดเชื้อลุกลามนะครับ ติดเชื้อลุกลามที่เรากลัวก็คือการติดเชื้อเข้าไปสู่ fascia space อ่ะก็คือมันเป็นช่องว่างระหว่างกล้ามเนื้อช่องว่างระหว่างนู่นนี่นั่น การติดเชื้อเข้าไปใน space พวกเนี้ยสิ่งที่เรากลัวก็คือมันจะมีหนอง มันก็ทำให้มีเลือดไปไหลไหลเวียน หรือว่าเลือดไปสู้ตรงนี้น้อยนะครับ สิ่งที่เรากลัวคือใต้คางมันจะบวมหน้าคนไข้จะบวมจนมันไปกดการหายใจ มันจะไปสู่ภาวะที่หายใจเองไม่ได้อะ airway มันถูกดันนึกออกไหมคนไข้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้เนี่ยเด็กฟันผุจนหน้าบวมอ่ะเห็นตอฟันดำๆสักพักหนึ่งเด็กนอนหายใจไม่ออก ก็ต้องมาเจาะหนอง drain หนองเข้า โอ อาร์ อะไร มันจะกลายเป็นของจริงไป อย่าทนนะอย่าทน เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ อะไรที่ต้องรักษาคนไข้ก็มารักษานะครับ แต่ถ้าคนไข้กลัวนะครับทางคลินิกเรามีไนตรัสออกไซด์ช่วยบรรเทาความกลัวของคนไข้ได้